สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีป้าลุงแล้วก็ช่องของป้าลุงป้าลุง
ตกลงใช้ลุงบ่วะหรือใช้ไผ บ่
หาเนาะ
หาหรือใช้
สบายดีปะลุงบอกเอาปะลุงเนาะ ปะลุงจะมาตามเขาปะลุง
อ่ะอ่ะอ่ะลุยรถ สองหนุ่ม
ว่าเลยก่อน
อืม
ยามลุยกัน
ปบเตอปบเตินพี่น้องเอ้ยจักแม่นหยัง ถือหั้นแล้วตะเว็นนี่ก็ไปเบิ่ง อันนั้น
ง่ายเลย
แม่น
ไอ้ยา นี่เหลี่ยมวะ ตัดเองก็เลยวะ
เทไว้อยู่ตีนมันผู้เดียวหำ เทไว้อยู่นอกพี่
ได้ได้
เพราะมันเป็นข้าวเราตากเด้เราจั่งสิได้ตักไปกินก่อน อืมสองหนุ่ม สองอ้ายน้อง
ตัวนี้เป็นอ้ายลูกลูกเอื้อยของแม่
สองพี่น้องตระกูลหยาง เอาละตั้งนี่เนี่ย อ้าว สองพี่น้องตระกูลหยาง
แม่คนนั้นเป็นเอื้อยจริงๆของแม่ตา เป็นอ้า
ดำคือกันกับแม่ตาแหละพี่น้อง
ดำคือกัน
ไม่กล้าและขาว
คือลูกคนแขกนี่เลย
<laughs>
คือลูก
ไม่กล้ายังขาวเลย
โอ้
ขนาดแม่ตาเองขาวกว่า
<coughs>
ขาวกว่าปี แม่ตานะ
เมื่อมื้อแลงบอกว่าอีแม่เอ้ยเราบ่ไหวแล้วเด้อ ลุงจิกหัวเราใส่โพดนี่
ได้เลยนะ
บ่ดอกนะลุง ไม่เก่งกลัว
แอนต้าบ่มีไผรายงานดอก
แม่นแล้ว
บ่มีไผให้รายงาน
แม่นแล้ว
สิรายงานไปก็ถูกจิกต่ออีก
แม่นแล้ว สู้อย่างเดียวไปลุงเลย
<laughs>
บ่มีญาตินั่นนี่ ญาติแต่บ่มีงาน
อืม
แต่เบิด
อย่าลืมกดติดตามช่อง
บ่าวลุง
บ่ลุงทำแล้วไปเลย
ไปเด้อป้าลุงแล้วก็บ่าวตาน้ำเด้อป้าลุง นั่นเลยพระเจ้าระดับชมเนาะ ดีใจนำบ่าวลุงเนาะป้าลุงที่ คนติดตามผ่าน
เอาเป็นหยังคือผ่านไวแท้ บ่คือผ่านไวแท้ตา เมื่อวานนี้ยังเจ็ดร้อยกว่า
ได้ลุงบอยแช่ให้
มาขอบใจลุงหลายๆเด้อที่ช่วยเหลือผลักดันหลานเนาะ
ใจลุงบอย แช่ แล้วก็ ลุงอะไรที่ติดตาม
ผลักดันช่วยดันหลาน
เอ้ากระสอบขาดครับ บ่ได้บ่ได้
บ่ต้าก็บ่คิดได้ได้เลยค่ะ ต้องขอบใจลุงหลายๆเนาะเดี๋ยวเรียนทาง
เสียดายเบิดคุคนหั้นแหละ สิพิ
เทตานี่ก็สอบ
สิ อั่น สิพิเศษพิเศษแต่ คนที่ คนที่หยัง
เดี๋ยวนี้แบบ งานลุงทุกอย่าง
<laughs>
อะไรก็ ก็
ตกใจหมด
ทุกครั้งเลยเนาะ
อืม
อ่า
เจ้าน่ะแห้งแล้วบ่น่ะ
เรียกร้องก็
ยังเจ้ ยังบ่ทันแห้ง
อืมตาจะสอบมัน
นับถือเป็นแบบมือซ้ายมือขวาเลยไปเลย
บ่บ่บ่อย
ซาวกว่าสอบเจ้
เก้าก็สอบปีตา
ง้อ ก็จะก็สิเป็นวินญ้อน ตีนข้อยจนสิซอดย่างไปย่างมานี่
มันเงียบมีสอเนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพนักงานตากนั่นนี่แล้ว
เขาจะว่าฉีดวัคซีนเลยย่านมีอาการ เพื่อออกเซยใช่ไหม
จะฉีดมือได้บ่ตา
ฮะ
ฉีดมือนี้
ฉีดมานี่เอาเสียงเพื่อออกเซย
ข่อยฉีดแรงวานอู้ยเมื่อคืนนี่นะ
มันบ่ออกอาการนะจอห์นสันน่ะ
ปวดกระต้นกระโต
จอห์นสันเลย
เอ็กตาแล้วอ่าน
ข้างนอกนะจอห์นสัน
อ๋อ
หามเอาหาม เอายับเข้ามา
เอ้ากูยังไม่ฉีดจอนสันอยู่วะ
สดนั่นนี่นะ
จักเลยจักเลย
อ้าว จอห์นสันมันมาทีหลังเนาะ ของเจ้าบ่ไปสิจอห์นสัน
เอาของของผู้สาว เอาของผู้สาวเฮ้ย
เอาโทษทีพี่น้อง
จอนสันเข็มเดียวจบ
แม่น
อยู่บ่ได้
อืม โห มีแต่ผู้ล่ำบึกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ย้าน ไอ้ลุงว่าอยากเอาผู้เดียวพู้นละสี่สอบนะ เกรงใจลุงซื่อๆ
ระยะเรื่องคนแล้ว
เออ ลุงบอกว่าอยาก อืม ลุงบอกว่าเกรงใจลุงหน่อยเด้อลุงเอ้ย เกรงใจลุงแหน่ เขาสิเฮ็ดหยังก็ได้
เอ้า
เทอยู่ตีนมันพี่แล้ว
ที่เราเห็นว่าลุง
แม่น
แล้วก็จะสอบตรงกลางอะไร
หึ เออ เขาก็เทลงในนี้
นี่ มาเข้าไปให้ลูก ยอมปวดเข้าไป
โอ้ย ซานเหล้า
นี่พี่ก็ได้
หวาดเสียวซานเหล้าเดะ ลีลาวดีเจ้าคือหัวใจ เป็นได ดอกพอ มีแต่สิไป เรวัตเบิดใจเบิดฮักแล้วแม่นบ่ ฮักเบิดใจบ่มีหยังพอ บุญอ้ายบ่พอ เอ้า อัดกันคาเหล้าบาดนี้
อัดกันเลยในเรา ยันหอย ยันหอย
บ่หายดอกคนเก่ง หาละเทเข้าไปนะ เวลาลุงเอิ้นลุงจั่งสิเอิ้นดังดัง มันบ่ได้ยากเดะเดี๋ยวนี้ เออเทในตีนมันแหละ
สอบนี่นะสี่ทาง
หือ แม่นมันบ่แห้งบ่
แห้งลูกตอนสุดท้าย
เอียงหน่อย มึงสิไปไสอีน้อย โอ้ย
แม่นจะบ่เกี่ยวข้าวนะ
ใช่อีเผือก
ชื่อบ่จ้า
คือบ่เอาอีเผือกไปนำ เอาไปนำเด้อนาน พูนแฮกะแลนไว้ เผือกหน่อย แลนไว้ก็ถามมันนะจอดจอดถามมัน พูน แล้วเอาขึ้นกระตา <laughs> มันนะ มันเคยขี่กระตา แล้วมันตัวห้าวสร้างนี่ขี่กระตาโหลดเลย
ก็ได้เก็บยังไงติดไปให้นะจังหวะ
แต่ละปีเด้ แต่ละปีเด้
แต่ละปีก็ได้ร้อยไป และบ่ได้หลายแล้ว
เอา
อ้าวเราเห็ดหน้าเขาหน่อยเด้เขาติน
อืม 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 โต
ขายตลาดต้องกินเห็ดแล้ว
อืม
ใกล้บ่เฮิงเปิดมา อยู่ถึงเจ
มาแล้ว
เออก็งาน
ตกงาน
เด้ ลูกแล้วครับ ลูกก็ตินเลย ลูกเจไหมก็
งานก็มันก็บ่มีบ่
ตามีเบอร์โทรอันอันนั้นอยู่
เออให้ลูก
แบบว่าโทรออกนั่น โทรได้
บ่มีลูกห้องร้านน่ะแบตเสื่อมเลยบ่ได้ซื้อแบต
โอ้ นะ ใส่นำกันโลด ใส่นำกัน
ได้บ่ลูก
ได้
ซิมตั้งโต๊ะหั่นแหละ
โอ้ย ตั้งโต๊ะมันก็ใส่บ่ได้แหล้วเนาะ
เป็นบ่ได้เนี่ย
ร้านน่ะขี่ไว้ซื้อมาอยู่ตอนแบตมันสามสิบพันปี แต่ว่ายังน้อยนะครับเราเราไปแม่
โอเค เป็นจั่งใด หึ เมื่อยอยู่บ่
บ่เมื่อยแท้ลุงบอยให้กำลังใจ
อืม อ้าว เว้าเป็นขนาดเลยวะ บ่เมื่อยให้ลุงเป็นกำลังใจให้ว่าซั้น พี่น้องมาปิดคลิปโอ้ยเมื่อยเด้ว่าซั้น จ่ม เศร้าอยู่ว่าว่า <laughs> มันน่าสิแดดเนาะ
แม่น
แดดออกมาก็ร้อนอยู่บัดนี้
นี่บ่คือ
แดดออกมาก็ร้อน คนผู้ตากเพิ่นแหละร้อนนะ อันนี้ไคแหน่มันลม
เรือย่อยก็ครับ
อืม ตาก ยามแล้งก็มากินในนี้คือเก่า
แม่น
แม่นคักโพด
มีแต่มาบ่อนเดียวนี่นะ
แม่นติ แม่นสิไปทางอื่นอีกบ่
บ่
มีทางอื่นก็ดีนะลุงจะบ่ บ่เปลืองข้าว เท่าใดเกาะพันเหรียญบ่ ก็ได้ยินเว้าเหรียญเหรียญ หือ บ่สู้เจ้โบจักคนนะ อันซาดว่าสิกินหยังน่ะ คนที่แล้วก็พูดแบบนี้แหละ
หาไว้ละได้หาไว้ละได้
ก็นั่นแหละข้อยยังว่าบ่สู้เจ้าจักคน
หาไว้ละได้
อันประเภทแบบว่าได้เงินมานี่ อุ๊ย บ่แม่นว่านินทาเขาได้นี่พี่น้องเอ้ย เว้าความจริง สิกินหยังว่าซั้น สิกินหยังแล้วสิให้เราเรียกร้องติว่าสิกินหยัง บ่อยากหยัง
โอ้ยสิกินเนาะก็ต้องให้เอาให้มันจัดให้มันถูกใจล่ะว่ะ
อ๋อ
เป็นไปเอาไก่มาอุ้ย
มึงเอามาหยังผะว่าติ อืม หือ บ่เรียกร้องดอก บ่คิดอยากหยัง แนวที่อยากน่ะบ่สามารถเอามาให้กินได้ดอก
นี่หนูเฮ้ย
หือ
นั่นแรกเอ็นในหนึ่งเดียวเอ็มเสียใหม่ตัวเบิร์ด
สิไว้เกือเป็ดเกือไก่คือเก่าแหล้วนะหั้นน่ะ สิใส่ สิใส่กระสอบไว้ โอเคพี่น้อง มาฮอดนี้ก็จากลากันเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ
บ่ลุงก็สิได้ลาคลิปเนาะบ่ลุงเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ดังๆลูกดังๆ ดังกว่านี้
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่ลุงแหน่เด้อบ่ลุงคุณตาคุณยายด้วยครับ
<chuckles> โอเค
บ๊ายบาย
โอ้ มีบ๊ายบายนำอีก <laughs> มีบทฟรุ้งฟริ้งอีกเดะเดี๋ยวนี้